เจ็บ
มันฝังข้างหน้าด้วยค่ะ
เคยได้ยินชื่อกัปปะกันมาบ้างใช่ไหมแต่อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกัปปะเนี่ยคืออะไรมันมาจากไหนมันคือตัวอะไรกันแน่กัปปะเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในโยไคนะหรือว่าบรรดาภูตผีที่อยู่ในนิทานพื้นบ้านของตำนานญี่ปุ่นลักษณะเนี่ยจะคล้ายกับคนครับมีแขนมีขาศีรษะแบนแต่ก็มีความเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำด้วยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะอาศัยอยู่ในน้ำครับซึ่งคนญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ใช้กัปปะนี่แหละเป็นเหมือนแบบเอาไว้เตือนเด็กๆอ่ะ
อือหือ ออกแล้วค่ะ มันจะทะลุข้างหน้านะคะ
ไม่ให้ออกไปเล่นในแม่น้ำนะทะเลสาบนะเดี๋ยวโดนกัปปะพาตัวไปในนานเก่าๆนะครับของญี่ปุ่นจะพูดถึงกัปปะว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับแต่บางตำนานเนี่ยก็เล่าว่ากัปปะเนี่ยมีความเป็นมิตรคอยช่วยเหลือผู้คนนะครับนอกจากนี้ครับในสถานีเนี่ยยังมีคาเฟ่ธีมกัปปะด้วยนะครับที่ชื่อว่ากัปปะซูเรีย
โอเคเรียบร้อย เสร็จหมดแล้ว
ซึ่งคาเฟ่นี้ครับจะทำเรื่องราวเกี่ยวกับกัปปะเต็มไปหมดทั้งเมนูลายหน้ากัปปะสติกเกอร์หรือของที่ระลึกแม้กระทั่งขนมอย่างมาการองเนี่ยนะครับก็ยังเป็นรูปกัปปะเลยครับ
พี่จ๋า อิงอยากให้ดูมากเลย โอ้ มันไม่ใช่แค่ตอนแรกอ่ะอิงอะคิดว่าพี่ตัดแค่ค้างโคน
ลองไปที่ครับถ่ายรูปสนุกมาก
ไม่มันยาวมาทะลุข้างหน้าพี่จะฟังแล้วค่ะ